สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับไม่ได้มาสอนพับอะไรนะครับ แต่จะมาสอนตัดหลอดด้วยมือเปล่านะครับผมนี่ตัดหลอดด้วยมือของเราเองเลยนะครับผม น้องๆอาจสงสัยว่ามันตัดด้วยมือได้ด้วยเหรอครับ ตัดได้นะครับ เดี๋ยวพี่นนท์ตัดให้ดูนะครับผม นี่นะครับผมประมาณ สาม สี่ ห้า วิก็ขาดแล้วนะครับผมนี่ขาดเป็นสองท่อนเลยเห็นไหม ประโยชน์ของมันก็คือเวลาไปเที่ยวนะครับ เวลาไปเที่ยวแล้วไปซื้อไปซื้อน้ำแก้วหนึ่งนะครับ แล้วแก้วมันสั้นนะครับผมแต่หลอดมันยาวมากเลยนะครับ เราก็ทำการตัดแบบนี้ได้แล้วก็เสียบหลอดดูดได้เหมือนเดิมเลยนะครับผมนี่ มันคงสภาพได้เหมือนเดิมมากเลยนะ มันไม่ผิดเพี้ยนไปเลยนะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมตรงขอบมันเรียบไอ้ตรงนี้ก็เรียบเหมือนกันนะครับ ที่ตัดทิ้งไว้มันไม่ค่อยเป็นเสี้ยนเท่าไหร่นะครับ เราก็ ดูดกินน้ำได้ตามสบายเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่เห็นไหมดีมากเลยนะครับ ตอนเด็กๆนะ อันเนี้ยฮิตมากเลยนะครับ ก็เล่นกันบ่อยมาก แข่งกันตัดนะครับ แต่งกันแข่งกันตัดหลอดนะครับ พี่นนท์เป็นหนึ่งในนั้นเลยนะ แข่งตัดนะครับ ชนะตลอดเลยนะครับ ก็ตัดตัดใครตัดได้เยอะกว่าก็ชนะไปเลยนะครับ สามารถตัดได้ทุกหลอดทุกแนวทุกอะไรเลยนะครับ ผมนี่หลอดเซเว่นก็ตัดได้นะครับ หลอดเซเว่นมันค่อนข้างแข็งกว่าอันนี้นะครับ นี่ แข็งกว่านะครับ เดี๋ยวพี่นนท์ตัดให้ดูนะครับผม นี่นะครับเห็นไหม ประมาณ สี่ห้า วินะครับผมนี่ สี่ห้า วิกลายเป็นสองท่อนเลยเห็นไหม ตัดง่ายๆนะครับผมด้วยมือของเราเองเลย มาเดี๋ยวพี่นนท์จะมาสอนก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกก็วาง วางหลอดไว้แบบนี้นะครับผมบนสองนิ้วนะครับนิ้วกลางกับนิ้วชี้ของมือซ้ายนะครับผมแล้วก็เอานิ้วกลางมือขวานะครับ มาชนไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็ค่อยหมุนนะครับผม นี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับเราจะหมุนไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็เอานิ้วกลางหมุนเนี่ยพอหมุนไปเรื่อยๆนะครับเอานิ้วกลางดันไว้แบบนี้ด้วยนะครับดันลงนะครับผม นี่นะครับแบบนี้นะครับ เราก็หมุนให้มันเป็นรอยก่อนนะครับ หมุนหมุนแล้วก็ค่อยๆดันเนี่ยครับพอดันได้มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมทุกคน นี่นะครับเห็นไหมพอเราสีสีเสียดสีไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าอ่ะถ้าเกิดว่าอันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราดันแบบนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วเวลาเราดันขึ้นดันลงนะครับนี่เห็นไหม ดันขึ้นดันลงมันจะไม่หมุนนะครับมันจะอยู่กับที่แบบนี้นะครับนี่เห็นไหม แต่ถ้าเกิดว่าเรา หมุนไว้ก่อนนะครับแล้วก็ดันขึ้นดันลงมันก็จะเป็นแบบนี้นะเห็นไหมหลอดมันจะหมุนไปด้วยนะครับมันก็จะตัดง่ายขึ้นนะครับนี่ เราก็หมุนไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับผมเห็นไหม นี่มันก็จะขาดแบบนี้นะครับผม ง่ายๆเลยใช่ไหมครับนี่ เดี๋ยวลองมาตัดหลอดเซเว่นใหม่นะครับมันแข็งมากอันนี้นะครับนี่นะครับก็ทำเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ดันไปเรื่อยๆนะครับ นี่เราก็สีไปเรื่อยๆนะครับผมสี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 แล้วก็ พอได้จังหวะแล้วเราก็เอานิ้วกลางดันเลยนะครับผม นี่นะครับพอได้จังหวะดันลงเนี่ยเห็นไหมมันก็จะได้แบบนี้เลยครับผม นี่ ขาดเป็นสองท่อนเลยนะครับ โอเคครับผม ลองไปทำกันดูครับผมแต่ส่วนมากก็น่าจะทำกันได้นะครับผมลองเอาไปทำกันดูครับผมคลิปนี้เป็นประโยชน์หรือว่ายังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ลงมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ